เฮ้ย เออ โอเค big win แรกเรามาละห้าพัน ดีทุกคนครับกลับมาเจอกับลุงที่ช่องแก๊งลุงพาปั่นนะจ๊ะ ก็วันนี้เรามาเล่นเป็นเกม Circus Delight เกมโปรดของลุงก็ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้ก่อนเลยครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยใครสนใจก็สามารถกดเข้าไปเลย อุ้ยตกใจ ว่ามา ก็กลับมาเล่นเกมโปรดเราอีกครั้งหนึ่งไม่ได้เล่นนานแล้วนะเกมนี้ เกมนี้หลังจากเราแตกแบบบ้าคลั่งไปห้าแสนนะครั้งนั้น เวอร์จัด บอกเลยไม่ไม่รู้ว่าแม่งจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ในชีวิตนี้ จำไม่ได้แล้วแม่งแบบเวอร์จัดเลยรอบนั้น แล้วก็หลังจากนั้นโดนแดกไป <coughs> อุ้ย อุ้ย เกมนี้ง่ายๆ หลักง่ายๆเลยคือไม่ไม่ใช่เป็นเกมที่ทำลายสัญลักษณ์นะทุกคน ดังนั้น Y ต้องมา เพราะว่า Y พอจ่ายด้วย Y แล้วมันจะคูณสองนะ แล้วถ้าสมมุติว่าเข้าไปอยู่ใน free game ก็จะคูณสองเข้าไปอีก อุ้ยเงินล้นเร็วว่ะทำไปเล่นทำไปเล่น โอเค Q J โอ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ย scatter สองตัวมันมาล่อหลายรอบนะมึง ก็ถ้าเหลือสัก สิบเค หรือ สิบห้าเค ก็ คงเพ่นนะ แหมพูดไม่ได้หวังว่าตัวเองจะได้กำไรเลย อุ้ยเหี้ยแปดสิบรอบโดนไปจะหมื่นแล้ว บ้าแล้ว รองเท้า โอเค ไม่มี big win สวยๆเลยว่ะ เออ เออ มาช่วยๆกันหน่อย โอเค ถ้าเราโดนไปประมาณห้าพันนะ โอเค คายมาครึ่งหนึ่ง อ่ะ ค่อยๆไป ไล่เบ็ด ไม่ใช่ไล่เบ็ด ไล่หมุนรอบหมุนไป แปดสิบไปแล้ว ห้าสิบต่อเนื่อง คือจริงๆเนี่ยการเข้า free game ก็ไม่ได้การันตีการได้กำไรนะทุกคน เพราะว่า เอ่อ ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็ลองกดไปดูคลิป ไอ วาย Bounty Showdown นะ ไอเกมคาวบอยอ่ะ แปดสิบหมุนลุงเข้า free game ไปสองรอบแม่งจ่ายมา มันจ่ายมาประมาณสามครั้ง รวมกันสองรอบได้ห้าพัน หกพัน ทุเรศมาก เฮ้ย scatter สองตัวมึงชักมากไปละ พันห้า น้องกลอง ลิง โอ้ย scatter มาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยหนัก โอ้ย เอ้ย โอ้ย เฮ้ย ลุงว่าแม่งอาการหนักว่ะ ไอ้แปดสิบหมุนไป ถ้าไม่มาก็เป็นสองร้อยสิบหมุนแล้วนะ เพราะแปดสิบสองครั้งก็ร้อยหกสิบแล้วอะ แล้วเมื่อกี้เราอีกห้าสิบ เฮ้ย ปกติไม่ได้เข้ายากขนาดนี้นะ เลขสิบ เฮ้ยเนี่ย scatter สองตัว และ โอ้ย โอ้ย ตัว เอ โอ้ย เออ โอเค มาช่วยกันหน่อยดิ สองพันหก เออ ช่วยกันหน่อย สองพันหก โอเค บูทขึ้นมาหน่อย แม่ง โดนเยอะจัด เข้าฟรีเกมหน่อย หรือว่าแตกนอกสวยๆก็ได้ แตกนอกก็จะอุ่นใจ แตกในก็จะอุ่นจัง อะไรอย่างนี้เหรอ เห็นวัยรุ่นชอบพูด ไม่จริงนะ <laughs> บอกเลย เป็นคุณผู้หญิง คูณสอง วายจ่ายมา โอ้ย ทำไมสิ้นหวัง อุ้ย เป็นกอง โอเค อันนี้ได้อยู่ สามพันหก เฮ้ย ยังไม่มีวิกวีเลยนะ ทำไปเล่น เดี๋ยวหมดนี่ เดี๋ยวเราหมุนเองแล้วกันนะ น่าจะได้มันอยู่ อืม ทำไมรู้สึกกลิ่น กลิ่นหมดมันจะมาเดี๋ยวว่าจริง ตัวคิว อืม คิว เอ้ย เงียบเหงาเกินว่ะ ไป หมุนเอง กดรัวๆ อยากหมดแล้วว่ะ แม่ง หัวเริ่มร้อนนะ เอาจริง กับเกมโปรดเนี่ย แม่งพอ พอเราชอบเกมไหนมากๆ แล้วเวลามันทำให้เราผิดหวังแม่ง แย่ว่ะ อันนี้เริ่มผิดหวังแล้วนะ แต่เกมนี้เราจะไม่มีทางเอามันออกจากสารระบบเกมโปรดของเรานะ เพราะว่ามันเคยทำให้เราเรียกได้ว่าพลิกชีวิตมาแล้วหนึ่งค่ะ เอ้ย โอ้โห โอ้โห เงิน เงิน เงินกู เงินกู เอ้ย โอ้โห เร็วมาก ตาย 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 อย่างนี้ โอ้โห ดู ดู เฮ้ย มันกินอย่างเดียวเลยอะ คายออกมาบ้างดิ โอ้ย ตาย โอ้เงินลดเร็วมากทุกคน นี่ไม่มีบิ๊กบี้เลย โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ หนัก รู้ว่าหมดว่ะ เอาจริง ทรงนี้ หมดแน่ๆ เพราะแบบ ต่อให้ต่อให้เข้าฟรีเกมอะลุงว่าก็ไม่ได้คืนนะ ก็ทำใจไป แม่ง ทำใจลำบากว่ะ กับเกมสุดที่รัก เดี๋ยวเราจะลองไปหา Bikini Paradise ดูนะ เราจะไปเกมโปรดอย่างต่อเนื่อง เพราะลุงยังมีอีกรหัสหนึ่งนะ ที่ยังมีเงินทุนอยู่ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงตัว Q ตัว J โอ้โห ไม่ได้เข้าฟรีเกมมันใจร้ายไปปะวะ นี่สามสี่ร้อยหมุนได้เลยนะเนี่ย โอ้โห ไม่มีวี่แววเลยอะ เอาตรง ไม่มีเลย เอ้ย เข้าวะ อย่างน้อยได้เล่น เท่าไหร่ สิบสอง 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 เหมือนคราวที่แล้วปะล่ะ สิบสอง ห้า ได้อยู่กลางๆ ดีกว่า สิบสอง สอง อ่ะ ไป จ่ายด้วยวายคูณสิบ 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 วายหน่อย โอ้โห วายไม่มา วายหน่อย ต้องหวังวายเท่านั้น ตอนนี้ โอ้โห หนักวะ หนัก อาการนี้คือหนัก วายไม่มาเลย ไม่มี big win เลยอะ เฮ้ย เออ โอเค big win แรกเรามาละ ห้าพัน โห จุกวะ พูดตรงๆ โอ้โห ไม่จ่ายด้วย เปิดสุดท้าย โอ้ อะ ก็ถือว่าคลิปต่อไปเป็นทุนหมื่น กลับมาทุนหมื่นแล้วกัน ทุเรศว่ะ แม่งเอ้ย อุตส่าห์ไปได้ไกลแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไร ก็เอาเป็นว่าถือว่ามาเล่นเป็นเกมโปรดกันแล้วนะ เกมต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเล่นเป็น Bikini Paradise ก็เดี๋ยวรอดูกันได้เลย ก็สำหรับวันนี้ลุงไปแล้ว โอ้โห แม่งหมุนนานจัดเลยอะ คือหมุนเองยังเบื่อเลย เกมโปรดนะ มึงทำกันได้ลงคอนะ ว่าเดี๋ยวจะมากลับมากลับมาเช็คบินกับมึงใหม่อะ ไม่เป็นไร ก็เอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็เข้ามารับชมกัน ใครสนใจก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างไว้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม ไม่ใช่กดไลค์ กดซับกันไว้ด้วยนะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ลุงไปแล้วกับเกมนี้ก็ เจอกันครับผม